เรายอมเลื่อนตั๋วไปต่างประเทศเลย
ก็เห็นความตั้งใจของเขาครับเห็นความตั้งใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขารู้สึกว่า
อืม
เขาโหวตให้เราในทุกวันในทุกๆชั่วโมงทุกๆเวลาเลยมัน
อืม
ถ้าเราจะไม่อยู่มันรู้สึกว่าสงสารเขา
เออ
อืม ๆ
เราก็รักเขาเนาะแล้วเขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อ่ะเราก็ป๋าซะด้วยคราวเนี้ย
เอ
อา
ใจปั้มเลยอ่ะคุณโหวตให้ผมผมก็อยู่เลยอะไรเงี้ย
อ เออ
ยอมเลื่อนตั๋วเลย
ทิ้งไปเท่าไรตั๋วอะ
อืม
อันนี้
มูลค่า
ต้องถามผู้จัดการครับ
ผู้จัดการ <chuckles> แต่ว่า
ถามผู้จัดการครับ
แล้วเลื่อนไปเป็นวันไหนพรุ่งนี้เหรอหรือว่า
วันนี้ครับ
อ๋อ ก็คือได้รับรางวัลเสร็จแล้วไป
เออคือต้องบินไปเลย
เสร็จงานเสร็จแล้ว
เลย
อืม
ยังไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่ารางวัลแต่ขอให้ได้โอ้สมพรปากครับพี่นะ
เออ ได้อยู่แล้ว โอ้โฮ ฮอตขนาดนี้
โหดขนาดนี้ เออ
ก็เสร็จจากงานตรงนี้ก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเลยครับ
เออ บอกทุกรายละเอียดเลยว่ะ
ยังจะกลับไปอาบอีกเหรอ
ครับบอกทุกรายละเอียดเลย
อันนี้เป็นทริปที่เราไปมูโดยเฉพาะเลยใช่เปล่า?
ใช่ครับ เป็น ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นทริปของการมู
อืม
ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม
แต่ส่วนมากไปมูเลย
ปังขนาดนี้ยังมูอีกเหรอ?
เออ
อุ๊ย
ใช่
ต้องมูนะพี่นะ
เออ เหรอ
แต่อันนี้ อันนี้เราไม่ได้ไปคนเดียว เรามีแฟนคลับคนที่รักเราไปด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็น วี วี ไอ พี
นี
อ
เออ
่
่า
อันนี้ไปกี่วันครับ ยังไงที่ฮ่องกงพูดได้เนาะ?
ใช่ครับกลับไปวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกลับวันที่สามสิบครับ
อืม
อันนี้คือตั้งใจไป
ใช่
ตั้งเออ
ร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับ หรือทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าแฟนคลับเขาให้เราเป็นหัวหน้านำทัวร์เลย?
ก็ทั้งสองอย่างเลยฮะอ่าทั้งตั้งใจด้วยแล้วก็เราก็ได้ไปเป็นหัวหน้านำทัวร์ด้วย
อืม
เออ
อืม
ถึงแม้เราจะไม่รู้เรื่องก็ช่างเถอะ
เออ แต่เรา
ไม่ลงนะ
เราพ่น เราพ่นจีนใส่เลยเปล่า
อาจจะ
อา
อาจจะ
แต่เราเคยไปก่อนมาหน้านี้เปล่า?
จริง ๆเออ
ยังไม่เคยครับ
อืมครั้งแรกเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ครั้งแรกของทุก
ใช่ครับ
ๆ คนด้วยมั้ง
อืมจริง
ใช่ครับ
ๆ เราไปรอบนี้ คือเราต้องไปพร้อมแฟนคลับใช่ไหมพี่นุ๊ก หรือว่าจริง ๆ ยังไง?
อ่าหมายหมายหมายถึง
หมายถึงวัน วันวันเนี้ยวันเนี้ย
ที่วันเนี้ยวันเนี้ยที่ต้องที่เลื่อน
อ๋อ
เลื่อนตั๋วเนี่ย
เอฟ ซี น่าจะได้ไป
ไปก่อน ไปแล้ว
ไปก่อนแล้วไปพร้อมปายแล้ว
ไปแล้วเออ
เออ พร้อม
อ๋อ ตอน
ใช่
สแตนด์บายแล้ว
นี้คือปายไปก่อนอา
ใช่ครับ ปายไปรอก่อนแล้วมีมีน้องมีปายแล้วก็น้องโอม
อา
อืม
ใช่จะไปก่อนเราก็จะ
อันนี้คือจะขออะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตามไป
กระซิบบอกได้เปล่า?
หมายถึงสายมูใช่ไหมฮะ
ขอพรเออ
ใช่
ก็ขอให้ตัวเองมีความสุขนะครับ
เฮ้ย
เออ ยังไม่พออีกเหรอ ตอนนี้
ขอให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ขอให้ พี่ๆสื่อข่าวทุกคนก็มีความสุขใน
เอ
กดกด
ทุกๆวัน
อเนี่ย
เข้าไป
รับรับ
อะ
อยู่เป็นอยู่เป็นไง
รับนะ
อยู่เป็น อยู่เป็นอยู่แล้ว
อยู่เป็นอยู่เป็น
ๆอยู่เป็น <chuckles>
<chuckles> อา แล้วพี่ขออนุญาต หนึ่งเรื่องกับเรื่องราวที่ผ่านมา
ครับ
อืม
ที่เรามีการโพสต์ตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่อง
ครับครับ
คนวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม หนัง
การได้รางวัลที่ไม่เหมาะสม
รางวัลเออ
แต่ว่าเขาไปล้อเลียนเรา
ครับ
เออ แล้วหนูก็ตัด โพสต์ตัดพ้อเลยกับเรื่องนั้น มันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ?
ที่ตัดพ้อใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆตัดพ้อมันไม่ได้เกี่ยวกับ
ว่าคนมองไว้ว่าไม่เหมาะสม
กับอ่า
แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่คนล้อเลียนถูกเปล่า?
ใช่ใช่อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกันที่ตัดพ้อเนี่ยคือเหนื่อยจากงาน
อา อืม
อ๋อ
แล้วอารมณ์แปรปรวน
เออ
อารมณ์แปรปรวนยังยังเป็นเด็กอยู่ไงยี่สิบต้นๆ
<chuckles>
เออ
ใช่จริงๆก็
แล้ว แล้วแล้วยังไงที่เขาวิจารณ์?
แต่แต่ถ้าเรื่องถ้าเรื่องวิจารณ์นุกไม่ได้ซีเรียส
อืม
นุกไม่ได้ว่าพี่ๆเขาก็ เราก็ ต้องฝึกฝนแหละเอาเอาในสิ่งที่ที่พี่ๆเขาเขาว่าเราแล้วเอากลับมา
อืม อืม
เอากลับมาดูตัวเราซิว่ามันใช่ที่เขาว่าจริงไหม
เออ
ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันใช่เราก็ปรับปรุงใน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 จุดจุดนั้นจริง
อืม
ๆ ดีนะ ที่พี่ๆเขาเข้าเขาเข้ามาคอมเมนต์ ร้อยร้อยแปดคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่
อืม
ต่างคนต่างเรื่องราว
ค่ะ
อา
มันจะได้เป็นเป็นเป็นจุดที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปใช่
ครับ
ค่ะกำลังจะมีเออ
แต่เขาเลียนแบบคำพูดเรา อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับแบบ เออ เพราะว่าอันนั้นมันเป็น ถือเป็นเรื่องแรกเต็มตัวของเรา แต่ว่า
ครับ
เราก็โดนวิจารณ์ค่อนข้างจะแรง แล้วก็เอาไปล้อเลียนทำท่า อะไรอย่าง
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ ก็ขออนุญาตพูดถึงพี่โตโน่นะฮะ
อืม
เออ ๆ ๆ ๆ
คำพูดเหมือนพี่โตโน่เลยพี่โตโน่เขาบอกว่า ถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุข เราก็มีความสุขไปกับเขาก็ยินดีให้เขาทำนุกก็เหมือนกัน
อา
ก็ไม่เป็นไรถ้าเขารู้สึกว่าเขาพิมพ์แล้วเหมือนที่พี่พูดอ่ะเขาแล้วถ้าเขามีความสุขก็ไม่เป็นไรครับ
อา
ก็พี่ๆก็ทำไปเลย
อืม
นุกก็ สบายๆอยู่แล้ว
ตอนนั้นเหนื่อยเหรอ แบบโพสต์
วันนั้นเหนื่อยเหนื่อย
ยาวมากจนแบบหลาย ๆ คนเป็นห่วง
เป็นเป็นเมนวันนั้นเป็นเมน
เรื่องแบบ
เออ
ไม่เกี่ยว ไม่มี
<chuckles> ไม่เกี่ยว
แล้วไป
เอาเหรอ
วันนั้นคนวันนั้นเป็นคน
ไม่มี
คนห่วงนุกมาก เพราะว่านุกเหมือนโพสต์ความในใจเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของหนู
เอาเหรอ ครับ
แต่ก็เราก็พร้อมที่พัฒนา แต่ทุกคนยังไม่ให้โอกาสเลย ณ ตอนนั้นที่หนูโพสต์
อืม ก็มันมันเหนื่อยกับงานนะนุกว่าเอาจริงๆมันมันมันเหนื่อยกับงานมากกว่า
อืม
เหนื่อยกับงานแล้วไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถอะไรเงี้ยแล้วในหัวสมองก็โอ้โหคิดไม่ว่าจะเป็นคิดงานคอนเสิร์ตคิด
อืม
เรื่องละครเรื่องรายการอะไรเงี้ยมันเยอะแยะไป
อืม
มากมายเลยบางครั้งมันอาจเกิดความนอยกับตัวเอง
เออมันทำให้หนูกดดันเรื่องการแสดงต่อไปไหมอะ?
ใช่ ไม่นะ
เออ
ชอบ
อืม ก็พร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วพัฒนาเรียนการแสดง อะไรอย่างงี้เพิ่ม
ใช่ครับใช่
อืม
อย่างงี้มันจะกดดันเราไหมอะ เว เวลามีการประกาศผลรางวัลอะไรที่มีการโหวต
แล้วเป็นชื่อเออแล้วเป็นชื่อตัวเอง
นุกเออนุกก็จะแบบ เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ได้กดดันเลยดีดีใจด้วยซ้ำเพราะว่าการโหวตก็คือการโหวต การโหวตก็คือ เอฟ ซี เขาโหวตให้เรา
อืม
ใช่ครับ
ครับ
คือนุกเข้าใจนะหลายๆคนอาจจะอาจจะคิดว่าเพราะว่านุกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะนุกเป็นเป็นเป็นนักร้องลูกทุ่งก็จริงแต่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่
เออ สามารถทำงานได้หลายด้าน
ยัง ยังไม่ได้มีเพลงที่มีกระแสมากนัก
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่ได้มีเพลงที่ทุกคนรู้จัก
อืม
ใช่แล้วทีนี้ทุกคนเขาจะมองว่าเอ้ยได้ได้ไงวะก็ไม่แปลกนะอ่าแต่บางคนเขาไม่รู้ไงว่ามันเกิดผลโหวตกับพี
อืม อา
พี เอฟ ซีขึ้นมาใช่
อา
เรียกว่าตอนนี้ไม่เครียดแล้วเนาะ ใครจะวิจารณ์อะไรก็น้อมรับเพื่อเอาไปปรับปรุงและพัฒนา
ไม่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มาเลยครับนุกน้อมรับทุกๆคำติชม
อย่าเห็นโพสต์ตัดพ้ออีกนะ
ไม่ไม่โพสแล้วไม่โพสแล้ว
<chuckles> เออ โอเคพี่โพสต์เพราะเหนื่อย
ไม่โพส
เออเหนื่อยเหนื่อย
แก้ข่าวนะโอเค
ที่โพสเพราะเหนื่อยนะฮะ
อา <chuckles>
มันมันเป็นธรรมดาของเด็กอายุต้นๆยี่สิบต้นๆ
ว้าวุ่นว้าวุ่น
เออ
อ่า
วัยรุ่น ๆ
ยังไม่สามสิบนะ
วัยรุ่นวัยว้าวุ่น ว้า
<laughs>